เมื่อคุณยื่นขอใบอนุญาตทำงานให้กับชาวต่างชาติที่เพิ่งจะมาทำงานในบริษัทคุณนะคะ ก็ในระยะเวลาของการที่จะต้องรอคอยในการพิจารณาของจัดหางานเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง วันถึง เจ็ด วันทำการ แล้วก็ในส่วนของการต่ออายุใบอนุญาตทำงานจะอยู่ที่ หนึ่ง วันถึง สาม วันทำการ ขึ้นอยู่กับสถานที่ประกอบการที่ชาวต่างชาตินั้นเนี่ยไปทำงานอยู่ด้วย แล้วก็ไปตรงกับพื้นที่ของจัดหางานในพื้นที่ไหน ก็จะมีนโยบายแตกต่างกันไปนะคะ แต่ period ก็คือจะตามที่ว่ามาก็คือ หนึ่ง วันถึง เจ็ด วันในกรณีขอใหม่ หนึ่งถึงสาม วันในกรณีที่มีการต่ออายุ แล้วในกรณีที่ที่มีการขอใหม่นะคะ แล้วยังไม่ได้ Work Permit เนี่ย คุณอย่าเพิ่งให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานบริษัท เพราะว่าคือจะเป็นเปรียบเสมือนกับว่าการให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าคุณให้ชาวต่างชาติมาทำงานโดยผิดกฎหมาย เพราะว่าให้เขาทำโดยยังไม่มีใบอนุญาตทำงาน เพราะถึงคุณจะบอกว่ามีการไปยื่นแล้ว มันยังไม่ได้ใบอนุญาตทำงาน ซึ่งเขาอาจจะพิจารณาหรือพิจารณาให้หรือไม่ให้ก็ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเข้าไปทำงานในบริษัท ถ้าคุณยังไม่ได้เล่ม Work Permit ใบอนุญาตทำงานเนี่ยมาเป็นเล่มๆ ก็อย่าเพิ่งให้ชาวต่างชาติเข้าไปทำงานที่บริษัทนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ ห้าหมื่น บาท แล้วก็ต่างชาติไม่ต้องโดนคดี แล้วก็ถูกจับส่งตัวออกนอกประเทศ เพราะเนื่องจากว่ามีการทำงานโดยยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ